สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่หัดแต่งหน้าครั้งแรก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ อุ๊ย วันนี้ฉันอะนั่งดูคลิปแต่งหน้า ฉันอยากแต่งตาม เห็นเขาแบบสอนแต่งอะโคตรสวยเลย วันนี้ฉันจะมาแต่งหน้าให้ดูกันแล้วกันน่ะ อันดับแรกก็ ทา cushion เสร็จบำรุงผิวหน้าต่อจ้า บำรุงไปเลยจ้า อุ๊ยเขาทำเร็วเกินทำไม่ทันปลีแป๊บนึง เอ้า ช่างมันเถอะแต่งไปมั่วๆก็ได้ เฮ้ยคุณอยู่ไหนเนี่ยลงมาได้แล้ว วันนี้ต้องไปทำงานนะคุณ เอ้า หายไปเลยวันนี้อยู่ในห้องเนี่ย คุณทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันหัดแต่งหน้า แต่งหน้า ทุกทีผมไม่เคยเห็นคุณแต่งหน้าเลยนะทำไมวันนี้อยู่ๆคุณถึงมาแต่งล่ะ ก็ฉันอยากแต่ง มีปัญหาหรือไงนายหันหน้ามาดูที่คุณ สวยไหมคะ ผมว่ามัน ไม่เหมือนกันนะคุณหรอ แน่ใจนะว่าไม่เหมือนอะถ้างั้นเดี๋ยวฉันแต่งให้คุณก็ได้ นั่งลง อ้าว เล่นฉันซะละ อ้าว พ่อกับแม่ไปไหนแล้ววันนี้ ทิ้งให้ฉันอยู่บ้านคนเดียวหรอ รถก็ไม่อยู่ อ๋อลืมไป วันนี้รถเขามาเก็บ อันนี้เขาเอารถไปซ่อม ลืมไปเลย เอ้า แล้วพ่อกับแม่หายไปไหนอะ พ่อกับแม่หายไปไหนอะ แล้วพ่อกับแม่หายไปไหน เอ้า พ่อกับแม่หายเฉยเลย ฉันก็หิวข้าวซะด้วย ออดแอดออดแอด หิวจัง ทำไมหิวขนาดนี้เนี่ย ของโคตรหิวเลยอะว่าตอนเย็นไม่ได้กินข้าวชัวร์เลย หิวข้าว เมื่อไหร่พ่อกับแม่จะมาเนี่ยโอ๊ยหายหัวไปไหนกันก็ไม่รู้ ขึ้นไปดูบนห้องดีกว่า โอ๊ยหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวบอกว่าหิวข้าวแล้วไปหายหัวไปไหนกันเนี่ย ไปแล้วก็ไม่บอกเลยเด้อ พ่อกับแม่จ๋าทำอะไรน่ะ ขึ้นมาทำอะไรอยู่บนห้องเนี่ย รู้ไหมเนี่ยว่าคนหิวข้าวอะ หิวข้าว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 สุดๆสุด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  น่ะไม่ตอบ แป๊บแม่กำลังตั้งใจแต่งหน้าอยู่ลูก เอ้าแม่แต่งหน้าเป็นด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ แม่ก็เพิ่งหัดวันนี้แหละ แม่หันมาหน่อยค่ะ หนูว่าแต่งหน้าครั้งแรกของแม่ต้องสวยแน่ๆเลย เพราะว่าปกติแม่ไม่เคยแต่งหน้า ปล่อยหน้าโทรมๆไป อยากรู้ว่าปล่อยได้ยังไงคะ หน้าแบบโคตรโทรมอ่ะมันศพเดินได้อ่ะ อ้าวบูลลี่นี่หว่า หนูว่าพอแต่งแล้วแม่จะเป็นคนสวยขึ้นมา แล้วก็คนในบริษัทอาจจะจำแม่ก็ไม่ได้ก็ได้คะ พ่อหันหน้าหนีดูทำไมอะหันมานี่ อุ๊ยตายแล้ว นี่พ่อเป็นกระเทยเหรอคะ เปล่า แม่แกจับพ่อแต่งหน้าน่ะ อุ๊ยแต่งสวยจังเลยอะ สวยมากเลยนะคะแม่ หนูว่าของแม่ต้องสวยมากแน่ๆเลยค่ะหันมาหน่อยค่ะแม่จ๊ะเอ๋เป็นไงบ้างลูก สวยหรือเปล่าเอ้ยตัวไรนี่เอ้ยผี ผี ไม่ใช่ผีละ ผีตาโหงแน่เลยอะ อะไรเนี่ย อย่ามาดูถูกฝีมือแม่นะ เข้าใจไหม แม่แต่งหน้าตั้ง3 ชั่วโมงแน่ เห็นไหมเนี่ยแม่แต่งหน้าตั้ง3 ชั่วโมงมาดูถูกฝีมือแม่อย่างนี้ได้ไงสวยจะตาย ใช่ไหมคุณหนูว่าของพ่อยังสวยกว่าของแม่อีกอะค่ะของแม่มันตัวอะไรก็ไม่รู้ ดูถูกแม่ว่าแบบนี้ก็สวยอะเด้ใช่ไหมคุณ ใช่ครับหนูไปแล้วหนูไปแล้วหนูไปแล้วไม่ยุ่งแล้วไม่ต้องยุ่งละแม่ล้างหน้าด้วยนะหนูว่าหน้าเดิมแม่ยังสวยกว่านี้อีกอะไปละเอา คนอุตส่าห์แต่งมา2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะ แล้วก็รีบออกลงมาทำกับข้าวให้หนูกินด้วยเด้อ เฮ้ย แต่งหน้าเลยวะเหมือนผีเลยอะ ภาพติดตาคืนนี้นอนไม่หลับแน่ เอาฉันก็แต่งสวยดีนี่ใครว่าไม่สวย คุณว่าสวยไหม สวยครับ เมียผมมาสวยที่สุดละปะฉันไม่ลบหรอก ฉันจะไปทำกับข้าวให้ลูกไปด้วยกันเถอะคุณเอ้ยเดี๋ยวผมล้างหน้าก่อนผมมีธุระต้องไปทำไม่ต้องหรอก ไปด้วยกันจ้ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ทุกคนว่าฉันแต่งหน้าสวยไหมคะ บ๊ายบายค่ะ